สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็ถ้าใครจำได้นะ ก็คือตอนนั้นเอาน้องเขียวนะ น้องเคโรของเราเนี่ยไปกระโดดจนกระทั่ง servo มันแตกนะ <laughs> เฟืองแตก คราวนี้เราก็จะมาซ่อมกันนะ เพื่อที่จะได้เอา servo กลับไปใช้ได้นะ โดยที่อะไหล่ตัวนี้มันก็ ประมาณ 100 บาทนะ แต่ถ้าเราซื้อ servo ใหม่อ่ะ450 นะ <laughs> ก็ซ่อมเอาละกันนะ น่าจะไม่ยากมาก เท่าที่ลองแกะออกมาดูเนี่ยก็แค่เปลี่ยนเฟืองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าเขามีแบบว่าเงื่อนไขแบบว่าต้องประกอบให้ตรงอะไรยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวเราแกะเราค่อยๆมาดูกัน มันก็แกะไม่ยากนะ มันแกะแค่เฟือง4ตัว เอ้ยไม่ใช่ ไขคือน็อตแค่4ตัวนะ ก็เรียบร้อยแล้ว น็อตก็จะยาวๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ดึงด้านบนออกนะ ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะมีเฟืองที่เป็นครบชุดงี้เลยนะ แต่มันแตกแค่ตัวเดียวนะ ก็คือตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาต้องใส่ยังไงให้มันตรงหรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่มีอะไรพิสดารมาก เดี๋ยวเราค่อยๆลองดึงออกมา ตรงนี้ก็คือที่มันหักไปนะ น่าจะแค่เสียบลงไปให้ตรงๆเหมือนเดิม น่าจะแค่นี้นะ <laughs> หวังว่าจะแค่นี้นะ โอเค มันต้องมีจระบีมีอะไร เราก็ใส่เขาหน่อยได้ เราใช้จระบี tamiya ธรรมดาได้ไหมวะ คงได้แหละมั้ง เดี๋ยวจระบี tamiya เนี่ยใส่ไปแล้วกันนะ ดีกว่าไม่ใส่แหละมั้ง เท่านี้ก็น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะ เฟืองตัวอื่นมันไม่เสียเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะ เก็บไว้เผื่อมันมีอะไรหักอีก เท่านี้ servo เราน่าจะใช้งานได้ปกติแล้วนะ เดี๋ยวเราลองประกอบกลับเข้าไปในรถกัน เราควรทดลองแบบ แค่เสียบไฟดูก่อนก็ดีนะ มันจะได้แบบถ้ามันมีปัญหาเราจะได้ อย่าเพิ่งรีบทำ เรียบร้อย อ่ะ แล้วเราลองเสียบถ่านดูก่อนนะ ไหนๆลองเปิดดูซิ ปึ๊บ โอเค มีสัญญาณขึ้นมาแล้ว ไหนน้องฟ้าคืนชีพยัง ได้นะ <laughs> ใช่ไหม โอเค ได้ โอเค เราก็มาประกอบกับเข้าไปให้มันเป็นคันเหมือนเดิมนะ น้องฟ้าสามารถเลี้ยวได้เหมือนเดิมแล้วครับ ช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งดีกว่าไปดูน้องฟ้าที่สดใสกันนะ ซ่อมเสร็จแล้วก็ต้องเอามาเล่นสักหน่อยเดี๋ยวน้องฟ้าเขาจะน้อยใจนะ น้องฟ้าคงคิดว่าอาจจะไม่ได้วิ่งอีกแล้วหลังจากที่ servo มันพังไปเพราะซูโม่มันมีทีท่าว่ามันจะไม่ยอมซ่อม <laughs> ในที่สุดก็ได้ซ่อมแล้วโอเคมาเล่นกันดีกว่า พื้นแถวนี้ก็คือพื้นที่ไม่เหมาะกับน้องฟ้าเลยนะ มันไม่เรียบแต่ก็ไปกันเถอะ โอ้ยปั่นปั่นปั่น
ออกตัวแรงจริงๆ
เดี๋ยวนึงนะ น้องไถขวามาก แสดงว่าน้องต้องปรับนิดนึงนะ เซอร์โวน้องไถขวาจะ ต้องซ้ายด่วนๆ เซอร์โวไม่ตรงเลยนะปรับ จะซ้ายจะขวาอย่างเดียว สงสัยต้องไปเช็คก่อนว่าทำไมนะ เดี๋ยววิ่งให้ตรงให้ได้ก่อน ไม่ตรง ตรงไหมไม่ตรง เริ่มตรง โอ้เซอร์โวน้องไถจัด
โอ้
<laughs> เกี้ยวกราดเกี้ยวกราด
เดี๋ยว อ้าว อ้าว
ไม่ได้เล่นนาน
ใจเย็นๆ
เอื้อผันเคฟซี
มันตรงไม่ได้หรือว่ามันตั้งใจเป็นแบบนั้น
พื้นมันลื่นเนี่ยแหละมันทรายเยอะ แต่รถมันไถขวาหนัก นะเดี๋ยวลองวิ่งตรงๆใหม่ มันไม่ค่อยจะยอมตรง จะขวาอย่างเดียว
เสียศูนย์
ฮะ
เสียศูนย์
อาจจะต้องกลับไปเช็คว่าทำไม นี่ซ้ายจนจะสุดแล้วเนี่ยซ้ายแล้วดันซ้าย 100% แล้วเนี่ยโอเคเริ่มจะซ้ายแล้ว แป๊บนึงนะ หรือว่าจะประกอบเซอร์โวมาไม่ดีอันนี้ก็ไม่ทราบ
อืมต้องช่วยแล้วล่ะคราวนี้ ใจเย็นๆครับลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นๆ
ต้อง เกี่ยวกราด
เดี๋ยวรถจะเสียศูนย์
<laughs> หลังจากที่ซ่อมแล้วก็ไปเล่นมานะ ปรากฏว่า น้องฟ้าของเราเนี่ยเขาไถขวามากเลยนะ ซึ่ง ก็คาดเดาว่า มันเป็นเพราะว่า servo ที่เราติดตั้งไปเนี่ยเขาอาจจะเอียงขวาเยอะไปหน่อย เพราะงั้นเดี๋ยวก็จะแกะออกมานะ แล้วก็ปรับขยับขวาสัก เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้องขยับซ้ายใช่ไหม เพราะว่ารถมันไถขวาใช่ไหมแล้วก็จะขยับซ้ายสักหนึ่งขยักนะ เพื่อให้เขาเนี่ย มาทางซ้ายมากขึ้นนะ เราจะได้ไม่ต้องไปปรับรีโมทแบบ เปอร์เซ็นต์เยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้วรีโมทเนี่ยเขาสามารถปรับให้มันเอียงเพิ่มได้นะ แต่คือมันต้องเอียงสุดเพื่อให้มันกลับมาปกติ แสดงว่ามันน่าจะติดตั้งเอียงนะ เดี๋ยวเราปรับกัน หนึ่งขยัก ประกอบกับเข้าไปเสร็จแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเยื้องซ้ายมาก อันนี้คือตอนที่ เราปิดถ่านมันนะ แล้วก็คือมันเยื้องซ้ายจริงๆ คือเราต้องปรับรีโมทไว้แบบเยื้องซ้ายมากๆอ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวพอเราสตาร์ทขึ้นมาใหม่นะ มันน่าจะต้องมาลองปรับศูนย์กลางใหม่ว่ามันตรงขึ้นหรือเปล่านะ เพราะงั้นก็คิดถึงน้องฟ้าก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ